สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขตราชเทวีทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ กองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจัดสร้างขึ้นในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช้เวลาก่อสร้าง ห้า ปีตั้งอยู่เคียงข้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นศูนย์การรักษาพยาบาลที่ทันสมัยครบวงจรรองรับการตรวจรักษาผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นและเพื่อให้ข้าราชการทหารและครอบครัวตลอดจนประชาชนได้รับการดูแลรักษาที่มีมาตรฐานทัดเทียมระดับสากล โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณในการจัดสร้างอาคารซึ่งมีขนาด สิบเก้า ชั้น พื้นที่ใช้สอยกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรสามารถรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่า สี่ร้อย เตียงเป็นอาคารรักษาพยาบาลที่ทันสมัยมีเทคโนโลยีและวิทยาวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น สิบเก้า ของอาคาร ตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านมีประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองมารอรับเสด็จจำนวนมากต่างส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือราษฎรทางด้านการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรรวมถึงด้านการแพทย์และการสาธารณสุขจนเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ รวมทั้งนิทรรศการประวัติและความเป็นมาในการจัดสร้างอาคารและความเป็นเลิศทางการแพทย์ของสี่ศูนย์ภายในอาคารได้แก่ศูนย์อุบัติเหตุและเวชศาสตร์ฉุกเฉินตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งมีความกว้างขวางรองรับผู้ป่วยได้มากขึ้นสามารถดูแลผู้ป่วยในหน่วยเวชศาสตร์ความดันบรรยากาศสูง ศูนย์หลอดเลือดสมองมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการตรวจสมองขาดเลือดเฉียบพลันด้วย ซี ที Perfusion เพื่อตรวจแยกสมองที่ขาดเลือดและส่วนที่ยังไม่ขาดเลือดนำไปสู่การรักษาด้วยการเปิดหลอดเลือด รวมทั้งการผ่าตัดสมองด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดสมองตัวแรกในเอเชียแปซิฟิก ศูนย์ส่องกล้องระบบทางเดินอาหารโดยการส่องกล้องกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ที่สามารถให้การรักษาด้วยการตัดเนื้องอกออกผ่านการส่องกล้องในคราวเดียวกัน และศูนย์เวชศาสตร์ทหารสาธิตการดูแลผู้ป่วยจากการรบเชิงยุทธวิธีบูรณาการด้วยเทคโนโลยีทั้งอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดและสถานการณ์ที่ยากลำบาก นอกจากนี้ยังมีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยจำนวนมากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลได้ปรับพื้นที่ชั้น สี่ ของอาคารเป็นโรงพยาบาลสนามความดันลบรองรับผู้ป่วยติดเชื้อจำนวน หนึ่งร้อย เตียงได้อย่างรวดเร็วทำให้โรงพยาบาลมีขีดความสามารถในการดูแลผู้ป่วยจำนวนมากในสถานการณ์ที่ประเทศต้องการความร่วมมือทางด้านสาธารณสุข และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ของแพทย์พยาบาลและสหสาขาวิชาชีพอันจะเป็นประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป